จากโรงเรียนวิสุทธรังสี ชุด To be number one ค่ะ ผู้อำนวยการฝึกซ้อม คือผู้อำนวยการสมหมายปราบสุธา ผู้อำนวยการโรงเรียนวิสุทธรังสี และผู้ฝึกซ้อม คือคุณครูพิเชษฐ์รุ่งสว่างค่ะ ชุดนี้ก็ไม่ธรรมดานะคะ ได้รับรางวัลชนะเลิศ เป็นตัวแทนระดับจังหวัด ระดับภาค และ กำลังรอเข้าชิงชนะเลิศระดับประเทศค่ะ
พักตรงนี้ ดีกว่า หยุดและพักให้คลายหายเหนื่อย สายลมไหว เชยเอื่อย เหนื่อยคลายได้แรงกลับคืนเหมือนเดิม เพราะทางนั้น
ครูจงใจ ศรีวิเชียร หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ จังหวัดกาญจนบุรี
มีเรื่องราว
คุณครูจงใจ ศรีวิเชียร หรือที่ใครๆเรียกกันจนเป็นที่ชินปากว่าครูแหวน สาวภาคใต้ที่มุ่งมาค้นหาในสิ่งที่ใจปรารถนาในภาคกลาง และก็เชื่อว่าครูแหวนได้ค้นพบแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งเหล่านั้นอยู่ในกาญจนานุเคราะห์ ครูแหวนเกิดเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราช เริ่มศึกษาในระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านกาบู จังหวัดยะลา ระดับมัธยมศึกษาชั้นมศหนึ่งถึงมศห้าที่โรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราช จากนั้นเข้าศึกษาต่อระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาที่วิทยาลัยครูนครศรีธรรมราช พอจบมุ่งสู่กรุงเทพมหานคร สอบเรียนต่อระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร ครูแหวนบรรจุเข้ารับราชการครั้งแรกที่โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ เมื่อวันที่ สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สอนวิชาภาษาไทย ซึ่งก็ทำหน้าที่ของครูโดยไม่บกพร่อง ทุ่มเทเสียสละ มีความพร้อมในการสอน การถ่ายทอดวิชาความรู้แก่นักเรียนชัดเจนแจ่มแจ้ง ลูกศิษย์มีความรู้ความสามารถ มีทักษะในการใช้ภาษาไทย ครูแหวนเป็นคนขยันตั้งใจทำงาน ใส่ใจกับนักเรียน มีอัธยาศัยดี เป็นที่รักของเพื่อนร่วมงาน ใครจะไหว้วานให้ช่วยงานอะไรไม่เคยปฏิเสธ ไม่ว่าจะงานหลวงหรืองานราช โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานพิธีกรที่มีความสามารถพิเศษ
วุ่นวาย
เนื่องจากเป็นคนที่ทุ่มเทเสียสละในการทำงาน จึงได้รับความไว้วางใจมอบหมายหน้าที่หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย ซึ่งก็ทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดี สมกับที่เพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาคาดหวัง ประกอบกับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทยโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ เป็นศูนย์พัฒนาการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย ทำให้ต้องรับหน้าที่เป็นเลขานุการศูนย์ และเป็นวิทยากรประจำศูนย์อีกตำแหน่งหนึ่งด้วย คงไม่มีใครปฏิเสธถ้าจะกล่าวว่าครูแหวนเป็นผู้ที่ได้รับความไว้วางใจจากทุกคน และเป็นที่รักของทุกคน ด้วยเพราะความเป็นผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีความจริงใจต่อเพื่อนร่วมงานนั่นเอง ปัจจุบันครูแหวนสอนวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ได้ครูชำนาญการพิเศษ ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก ชั้นทวีติยาภรณ์ช้างเผือก อันเป็นที่ภาคภูมิใจอย่างยิ่ง
ไม่รู้ต้องเดินอีกไกล เท่าไหร่
แต่ด้วยความที่ครูแหวนมีสุขภาพไม่แข็งแรง จึงเข้าโครงการเกษียณอายุราชการก่อนกำหนด เมื่อทำหน้าที่แม่พิมพ์ของชาติได้ สามสิบสอง ปี ชีวิตเริ่มต้นการทำงานที่กาญจนานุเคราะห์ และสิ้นสุดที่กาญจนานุเคราะห์ ครูแหวนทำอะไรมากมายหลายอย่างให้กับกาญจนานุเคราะห์ พวกเราไม่เคยลืม จึงขอฝากกลอนนี้ไว้ จงจิตประดิษฐ์ถ้อยทั้งใจ ใจต่อใจ รู้ในแน่นหนัก สีสว่างกระจ่างใส สาดทั่ว วิเชียร รุ่งประชารักษ์ มอบไว้ ให้แหวน
รักเคารพและเชิดชู ไม่คิดลบหลู่ ผู้เกื้อหนุน นี้มีใจคืนคุณ ร่มใบบุญ อุ่นใจ ฉันรักคุณครู เชิดชูทุกเมื่อ ดังเรือรักใบ สู่แดนแคว้นใหม่ ใจคิดตื้นตัน ฉันรักคุณครู